สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CommentXD วันนี้เราจะพาไปส่องความคิดเห็นชาวต่างชาติหลังทีมชาติไทยแพ้จีนไทเปไป หนึ่งประตูต่อศูนย์หรือว่าไต้หวันของเรานั่นเอง โดยจบเกมทีมชาติไทยได้แพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ถือเป็นผลการแข่งขันที่น่าผิดหวัง แม้จะเป็นแค่เกมอุ่นเครื่อง แต่ก็ว่าไม่น่าแพ้ในเกมนี้ มาโน่ก็เลยจัดส่งชุด B ทีมชาติตัวสำรองนะครับ ค่อนข้างจะใช้คำว่า rotation ก็น่าจะไม่ไม่เต็มปากนะ เพราะว่า rotation ก็ต้องมีตัวหลักๆอยู่ด้วยสักครึ่งทีมอะไรอย่างนี้นะ แต่อันนี้เป็นเหมือนเปลี่ยนยกทีมมากกว่านะ สไตล์การเล่นอะไรต่างๆ ก็เลยดูจะไม่ค่อยดุดันเท่าเป็นตัวหลักสำหรับทีมชาติไทยนะครับนะ โดยแอดก็ได้เห็นข่าวว่าเห็นมาผ่านๆนะครับว่าทีมชาติไทยชุดหลักนะครับที่เป็นชุดใหญ่ชุดหลักเลยก็ได้ลงซ้อมก่อนที่จะแข่งกับจีนไทเปไปรอบหนึ่งแล้วนะครับสำหรับตัวจริงนะครับ เพราะว่าตัวชุด B ที่ต้องลงแข่งขันก็ต้องเก็บแรงไว้แข่งขันนะนะก็เลยทำให้ตัวจริงที่อาจจะมีการซ้อมมาก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ลงเล่นเยอะนะครับนะก็ส่วนคอมเมนต์ในวันนี้นะครับเราจะพาไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่านะไม่เป็นไรประเทศไทยนี่เป็นเพียงทัวร์นาเมนต์กระชับมิตรเท่านั้นกลับมาแข็งแกร่งขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับดูรายชื่อผู้เล่นก่อนทีมชาติไทยชุด C ชุด B ก็พอแล้วครับไม่น่าใช่ชุด C คอมเมนต์ต่อมานะครับเกิดอะไรขึ้นกับทีมนี้นี่คือกลวิธีบางอย่าง คอมเมนต์ต่อมาหลอกให้ไต้หวันชนะไทยไทยต้องหลอกคู่แข่งก่อนถึง เอฟ เอ ครับ คอมเมนต์ต่อมาบ้าไปแล้วที่ไทยแพ้สโมสรระดับโลกได้อย่างหวุดหวิดโอ้โห พูดคำนี้แล้วเจ็บปวดใจซะเหลือเกินเพราะว่าจีนไทเปนี่อยู่อันดับที่ร้อยกว่าเลยนะครับร้อยห้าสิบขึ้นเลยนะเท่าที่ผมจำไม่ผิดแต่ไทยเราอยู่ร้อยต้นๆนะ ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้นะที่ไทยอยู่นะ คอมเมนต์ต่อมามันเป็นแผนอะไรสักอย่างของทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมานี่ไม่ใช่ทีมชาติหลักของประเทศไทยแต่เป็นทีม C คอมเมนต์ต่อมาไม่เป็นไรพวกคุณทำดีที่สุดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอลไทย วี เอส เส้าหลิน คอมเมนต์ต่อมาเข้มแข็งไว้นะเพื่อนชาวไทย คอมเมนต์ต่อมามิตรสหายไทยชอบเซฟเล็บแต่ในเกมการแข่งขันจริงๆมัน ห้าสิบ ห้าสิบ บอลมันลูกกลมๆอะไรก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับปีนี้เวียดนามเราอ่อนสุดในทัวร์นาเมนต์ดังนั้นเพื่อนไทยมาเลเซียและอินโดนีเซียสามารถรังแกพวกเราได้อย่างอิสระ คอมเมนต์ต่อมาฟุตบอลชาติอาเซียนกับฟุตบอลเอเชียมันต่างกันอยากเห็นบอลอาเซียนมันพัฒนาทุกทีมชาติขอให้ก้าวข้ามระดับโลกสู้ต่อไปประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาแต่ก็ยังเอาชนะลาวได้ไทย ยู ยี่สิบสาม ห้าประตูต่อศูนย์ คอมเมนต์ต่อมาขอบคุณประเทศไทยหวังว่าคุณจะชนะในนัดต่อไปในบอลถ้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวอาเซียนตอนนี้จะเป็นความคิดเห็นของแอดแล้วนะครับนะตอนที่อุ่นเครื่องทีมชาติพม่านะครับผมหรือว่าทีมชาติเมียนมาเราใส่เต็มจัดเต็มจัดชุดใหญ่ลงไปชนะตั้ง หกศูนย์ นะซึ่งมันเป็นเป็น matchday แมตช์ที่เจอกับเมียนมามันไม่มีผลต่อ ranking ฟีฟ่านะครับแต่แมตช์ที่เจอกับไชนีสไทเปมันมีผลต่อ ranking ฟีฟ่านะครับจีนไทเปสามารถไปยื่นขอกับฟีฟ่าได้นะครับสำหรับ ranking ที่ว่าชนะไทยในวันที่ผ่านมานะผมเลยคิดว่าไม่คิดจะส่งตัวจริงลงกันสักหน่อยเหรอแต่มารู้ทีหลังว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ลงซ้อมไปแล้วนะก็น่าเห็นใจเหมือนกันแต่ก็ควรจะให้ความสำคัญกับ ranking ฟีฟ่าบ้างนะครับจีนไทเปก็ถือว่าเขาทำได้ดีครับเขาเตรียมตัวมาดีเขารู้ว่าทีมเขาเป็นรองเขาก็ตั้งรับรอสวนกลับแล้วก็ลูกสวนกลับลูกแทบจะนับครั้งได้เลยสำหรับจีนไทเปแล้วก็เป็นประตูทีมชาติไทยเราเอาไม่อยู่นะครับลูกที่สวนกลับก็สู้กันต่อไปครับทีมชาติไทยเดี๋ยวจะมีทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ เอฟ นะก็เอาใจเอาแรงเอาใจส่งใจส่งแรงช่วยทีมชาติเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับสวัสดีครับ